ผมเชื่อว่าคุณกานต์คงมีคำพูดนับร้อยพันนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะถ่ายภาพออกมาเนี่ยแล้วมีข้อความมากมาย มีความรู้สึกที่อยากบอกกับผู้ชมมากมาย แต่ผมคิดว่า มันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้ฟังปากคำของเขา ความรู้สึกของเขานะครับว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ทั้งในชีวิตของเขาเอง และในชีวิตของพวกเราที่ผูกพันมัดเกลียวเข้าไว้ด้วยกันในโชคชะตากรรมทางการเมืองนะครับ ขอเชิญคุณกานต์ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกานต์ครับ
ตอนแรกไม่ได้ตกลงกันไว้แบบนี้ <laughs> คือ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 จริงๆเนี่ยก็คือ จากที่ฟังพี่ๆแล้วก็เอกก็เป็นเพื่อนผมเนาะ มาเนี่ยก็ก็ก็มีประเด็นอยากจะพูดต่อแต่ว่าอ่า เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าเรื่องนิทรรศการนี้แล้วก็ความรู้สึกสิ่งที่จุ้ยถาม ผมอะอยากจะพูดต่อทั้งทั้งสิ่งที่พี่เล็กวงทองแล้วก็เอกแล้วก็พี่เจี๊ยบพูดเนี่ยอย่างเช่นการใช้โค้ดใช้อะไรเนี่ยคือเมื่อก่อนเราใช้กันสะบั้นจริงๆเลยนะคือสารพัดแต่คำอ่ะทุกคนคงจำได้แล้วแล้วแล้วผมผมสวมหมวกหลายใบผมเป็นช่างภาพผมเป็นกวีผมเป็นบรรณาธิการผมเขียนหนังสือผม อะไรเงี้ยคือ หลายครั้งที่ผมเขียนบทกวีลง เฟซบุ๊ก แล้ว มีคุณมาแปลให้เสร็จนะเอก ผมต้องรีบลบแล้วเขียนไปขอโทษเขาเลยนะถ้าจะแปลกันเบอร์นี้เนี่ย เรียกตำรวจมาเลยดีกว่า <laughs> คือแต่ว่ามัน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 มีสิ่งที่ผมอยากจะบอกนิดนึงว่า เมื่อวานเมื่อวานก็มีสื่อสัมภาษณ์ผมว่าทำไมถึงเริ่มต้นมาถ่ายจริงๆเมื่อวานคุณคุณคุณสรยุทธ์ก็ถามผมเนาะว่าทำไมถึงเลือกมาถ่าย ภาพพวกนี้คือจริงๆ turning point ผมไม่ได้อยู่ที่ปีห้าสาม turning point ผม เกิดเมื่อผมอายุสิบหกตอนที่ผมไป ร่วมเหตุการณ์พฤษภาสามห้าโดยบังเอิญ แล้วแล้วผมก็จะอยู่ในขบวนการกิจกรรมมาแต่ปีสองห้าห้าสามเนี่ยผมกลับมาเมืองไทยตอนนั้นผมไปทำวิจัยที่ต่างประเทศกลับมาเมืองไทยปีห้าสองแล้วก็ทางจุฬาก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่จ้างผมวิจัยเรื่องเหลืองแดง และทำให้ผมเข้าไปใกล้ชิดทั้งทั้งสองฝั่งเพื่อสัมภาษณ์นะฮะ คำพูดหนึ่งที่ จะเป็นโค้ดของผมอยู่ตลอดมาเลยยัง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 เป็นโค้ดหลักใน ทุกครั้งที่ผมนึกถึงการเปลี่ยนแปลงความคิดของคนเสื้อแดงเนี่ย ก็คือมีคุณป้าคนหนึ่งคุยกับผมที่เชียงใหม่ผมจำได้เลยว่าคุยที่หน้าร้านของคุณยูเจหนึ่ง ที่ที่ตอนนี้แกลี้ภัยอยู่อ่ะ แกบอกว่าความเปลี่ยนแปลง หลังจากที่โอเคเขาเป็นแฟนคลับทักษิณเขาอะไรล่ะ ความเปลี่ยนแปลงที่ทักษิณนำมาสำหรับเขาก็คือ จากเดิมเนี่ยถ้าเรามีคนป่วย เรามีคนเจ็บปวดอะไรเราจะต้อง ลากกันไปคือเขาใช้คำว่าอะไรผมจำไม่ได้เหมือนเหมือนกับว่าลากสังขารกันไปกระย่องกระแย่งกันไปแบบรับเสด็จอ่ะพูดตรงๆอ่ะเพื่อขอให้เป็น คนไข้ในความอ่าพระบรมราชานุเคราะห์หรือสักอย่างนึงอ่ะ แต่นี่พอมันมีสามสิบบาทเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้เป็นหนี้ทักษิณด้วยนะ เขาบอกผมว่าเราไม่ต้องเป็นหนี้ใครนี่มันเงินเราผมแบบคือเขาเขาพูดด้วยภาษาแบบตรงๆเลยอะผมอยากจะบอกว่าความคิดของคนเท่ากันเนี่ย ถึงแม้เขาจะใช้ภาษาแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ ตอนนั้นแล้วที่เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้มันเป็นเงินของเขา แล้วก็ คือผมมาตามผมโปรเจกต์นี้จบตั้งแต่ต้นปีห้าสามแล้วครับแต่ว่าผมก็เนื่องจากอีกภาคหนึ่งผมก็ เป็นศิลปินด้านถ่ายภาพด้วยผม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 ก็ตามม็อบจน จนถึงวันที่สองพฤษภาละแล้วก็ เป็นอย่างที่พี่เล็กพูดจริงๆก็คือ คืนวันที่สิบเมษาเนี่ย ผมมั่นใจผม ตายแน่นอน มั่นใจในเบอร์ที่ เอส เอ็ม เอส ส่งหาคนเป็นสิบเพื่อนรักอะไรทั้งหลายแหละไม่มีคุณนะเอกแล้วก็ <laughs> บอกว่าเออผมรักคุณยังไงอะไรคือแบบ ยกเว้นอยู่คนเดียวที่ผมไม่ส่งแน่ๆคือแม่ เท่านั้นเองเพราะผมมั่นใจว่ายังไงก็ตายอ่ะไปอยู่ใกล้ขนาดนั้นแล้วเขายิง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 มาระดับที่ คนเสื้อแดงเนี่ยเขากดหัวผมลงอ่ะแล้วข้างหลังผมเป็นกำแพงไอ้ตึกอะไรไม่รู้ตรงแยกคอกวัว เขาขึ้นมาเนี่ยมันเป็นประมาณระดับ ระดับหัวของคนสูงร้อยเจ็ดสิบผมยังถ่ายภาพนั้นไม่อยู่เลยผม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 พูดอะไรผมมีประจักษ์พยานนะ ซึ่งผมมาสูงร้อยหกสิบมันหน้าผากผมแน่ๆแล้ว ถ้าเกิดว่าจะโดนซึ่งอ่ะโอเค ใครจะสูงเท่าไหร่ไม่สำคัญแต่ว่าการยิงเพื่อไม่หวังที่จะเอาชีวิตเนี่ยเขาต้องยิงระดับล่างไม่ใช่ยิงแบบนั้นนั่นคือสิบเมษา แล้วขณะที่แบบพอเหตุการณ์จบลงแล้วผมรอดเนี่ย ผมก็ไปคุยประชาไทยแล้วก็เรียงภาพเรียงอะไรกันแต่เช้ามาสิ่งที่เราเจอบนสื่อกระแสหลักก็คืออย่างที่ พี่เล็กบอกคือ ทหารบาดเจ็บเสื้อแดงมีอาวุธทุกคนแบบคือเราทำอะไรไม่ได้เลย แล้วผมก็เฝ้าม็อบจนแบบจนกระทั่งที่บ้านผมเกิดเรื่องแล้วผมก็บินกลับ ผมเฝ้าแต่มีนาแล้วก็บินกลับในวันที่สองพฤษภาผมจำได้เลย แล้วสิบเก้าพฤษภาเนี่ยผมได้รับโทรศัพท์ จากในม็อบคือผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้พวกพี่ที่ใต้เต็นท์เนี่ย ตอนที่เขายิงน้องเกดอ่ะ ผมได้ยินเสียงปืน อะไรแบบนี้ผมรู้สึกผมใจสลายมาก แล้ว ข่าวมันออกมาอีกอย่างพอผมคือวันนั้นเช้านั้นผมต้องขับรถขึ้นเชียงใหม่ด้วยนะแล้วผมไปจอดนอนที่สุโขทัยสิ่งที่ผมเห็นในทีวีก็คือ เผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองคือที่พี่เต้นพูด ซึ่งผมแบบ โหกูว่าแล้วมึงต้องใช้แผนนี้เพราะไอ้นี่มันพูดตั้งนานแล้วผมเคยฟังผมเฝ้าเวทีทุกวันนะผมถ่ายอะไรเงี้ยคือคือเมื่อคุณควบคุมสื่อได้แต่ณวันนี้มันปักผ่านไป ตอนนั้นเนี่ยผมแสดงงานชุดนั้นครั้งแรกอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกแหละว่าเมื่อก่อนงานพวกนี้มันแสดงในไทยไม่ได้เลยผมแสดงครั้งแรกเนี่ยที่ฟิลิปปินส์ แล้วตอนที่ส่งงานกลับมาไทยเนี่ย คืออัดที่นู่นนะแล้วผมแล้วพอดีเขามีสปอนเซอร์ที่ส่งกลับให้ ถ้าคือถ้าถ้าถ้าเกิดไม่ส่งกลับเขาเผานะเพราะว่าเขาถือว่าไม่ใช่ของเขาเขาจะไม่ครอบครองนะครับแล้วเอออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดจะฟ้องว่าเขาไปขายต่อ เขาก็ส่งกลับมา ผมโดนดองไว้เดือนนึงอ่ะ ที่ผมโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะช่วงนั้นว่า ภาพถ่ายเฉยๆทำไมไปดองไว้เดือนนึงอ่ะ ติดอยู่ที่ตมติดอยู่ที่ศุลกากรอะไรเงี้ย โอเคเอามาก็ ก็หาที่แสดงยากจริงๆแล้วแหละแล้วก็มาแสดงที่ไทยอะไรเงี้ย คือมัน การพยายาม ที่จะทำตอนนั้นเนี่ยตอนแรกมันเป็นโปรเจกต์ขององค์กรญี่ปุ่นที่ให้ให้ทุนผมไปทำวิจัยแล้วก็ พอดีครบรอบสิบปีของเขาเขาก็เลยให้ส่งงานเข้าไปประกวดกันว่า ศิลปะชิ้นไหนจะได้ ตอนแรกผมจะทำเรื่องสองสีแต่พอผมเข้าไปเห็นแบบ ความอัปลักษณ์ของอคติในสังคมไทยช่วงนั้นเนี่ย ผมถอนโปรเจกต์เดิมเลยที่ว่าจะทำการเมืองสองสีอะผมขอผมเปลี่ยนเป็น Grey Red Shirt ก็คือ อ่าด้านหนึ่งไปโชว์เทคด้านหนึ่งก็อยากจะรู้ว่าถ้าคุณไม่เห็นสีเสื้อเนี่ยคุณยังเห็นเขาเป็นมนุษย์อยู่ไหม ผมทำทำทำภาพสีทั้งหมดได้เป็นขาวดำหมดเลย แล้วก็ผมมีเพื่อนที่ อ่าถ้าตอนนี้เรียกว่าสลิ่มเนาะตอนนั้นก็เรียกว่าเสื้อเหลืองไหม ก็เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็แบบ เยอะแยะมากมายที่แบบคือเกลียดมากอ่ะจนวันหนึ่งผมผมไปประชุมทุนนี้แหละที่จุฬานี่แหละ แล้ววันนั้นผม ผมใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงซึ่งมันไม่ได้เหมือนเสื้อประท้วงเลยนะเสื้อเชิ้ตด้วย แล้ว อันนี้เล่าขำๆเนาะ เขาถามว่าเฮ้ยการคุณใส่เสื้อแดงมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ คิดว่าคุณเป็นคนเสื้อแดงหรอก ผมว่าหันไปตอบว่า ผมใส่ได้ทุกสีเลยพี่ยกเว้นสีเหลืองอะ <laughs> ผมตอบนั้นจริงๆแล้วเขาก็อึ้งไปตอนนั้นเขากำลังสู้เรื่องเขาพระวิหารกันอยู่เนาะ <laughs> คือ เออ คือตอนนั้นเนี่ยผมผมเคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ค่อนข้างยาวแต่เนี่ยผมเล่าโดยสรุปแบบนี้แหละว่าผมไม่ได้ลองเอาออก ดูซิว่าพี่ๆเนี่ยซึ่งรักและไว้ใจเราไม่ได้เกลียดเราแต่งงมากว่าทำไมเราถึงเข้าข้างคนเสื้อแดง ทำไมเราถึงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาผมผมผมไม่ได้คุยกับหลายคนนะเขาบอกว่าเอ้ยงานสวยว่ะพี่เห็นแล้วบางบางบางภาพพี่ก็เศร้าบางภาพพี่ก็อะไรเงี้ยแต่พี่บอกตรงๆนะว่าถ้าเป็นสีพี่คงดูไม่ได้ <laughs> ทนดูไม่ได้คือคืออคติมันมันทำเรารุนแรงขนาดนั้น เหมือนกับตอนนี้เรามานั่งดูงานแบบนี้ได้เนี่ยตอนนั้นอาจจะต้องแอบเข้าไปดูนะถ้าเกิดในไทยอาจจะดูแบบ <laughs> ดูเหมือนดูเหมือนสลิ่มที่พยายามจะไปยืนในโรงหนังตอนนี้คือต้องรวบรวมความกล้าอะไรเงี้ยที่เขาเขาโพสต์กันเองนะครับว่ารวบรวมความกล้าอะไร ส่วนทีนี้พอมาถึงงานตรงเนี้ย ข้ามมาตรงเนี้ย ผมหายไปสิบสองปี จริงๆเนี่ย ที่บอกว่าการกลับมาของกานต์ ทัศนภักดิ์จริงๆผมไม่ได้หายไปไหนหรอกก็จะเห็นผมเกือบทุกม็อบแหละที่ผมไปได้เพียงแต่ว่าผมไม่ได้แสดงงานอีกเลยหลังจากหลังจากหลังจากรอบรอบรอบสิบเอ็ดเดือนนั้นผมแสดงไปสี่ครั้งในสามประเทศนะมีฟิลิปปินส์ไทยไทยสองครั้งแล้วก็เกาหลีที่พี่เกียรติส่งไป ผมไป ถ่ายภาพเกือบทุกม็อบนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันโอกาสที่จะจัดแบบนี้มันแล้วผมคิดว่าเออมัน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 น่าจะถึงวาระแล้วแหละแล้วก็น้ามิตรก็ กรุณาให้ผมได้จัดที่นี่อะไรเงี้ย คือผมพยายามจะบอก คือช่วงที่ผ่านมามีดราม่าหลายอย่างผมรู้จะอะไรจะเล่าอะไรก่อนแต่มันเชื่อมโยงกันทั้งหมดแหละผมอยากจะบอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ ความเชื่อที่ผมบอกว่าผมไปสัมภาษณ์ตอนทำงานวิจัยว่า เขารู้สึกว่ามันเป็นเงินของเขา เขาไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณใครเลยนะไม่กระทั่งทักษิณอ่ะเขารักของเขาเฉยๆแต่เขาไม่ได้รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณทักษิณอ่ะเขารู้ว่าเงินของเขาเขาบอกเขาเขาใช้คำนี้เลยว่ามันเงินของเราเราไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณใคร มันคือความคิดชุดเดียวกันกับที่เด็กๆกำลังพยายามจะเรียกร้องความเท่าเทียมระหว่างคนนี่แหละ เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ชี้ไปที่การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ตรงๆแต่ทีเนี้ยงานชิ้นนี้ผมพยายามจะบอกว่า ผมเริ่มที่สองพันสิบเอ็ดเลย ก็คือสองห้าห้าสี่หลังจากที่เสื้อแดงโดน ผมใช้ว่าล้อมปราบ เลยต้นปีมาก็เอาแล้วครับก็คือมันมีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาตลอดแต่ว่าพลัง อาจจะด้วยเครื่องมือการสื่อสารและอาจจะด้วยแบบพลังในสังคมมันไม่เท่ากับตอนนี้เนี่ยทำให้ คนรับรู้กันไม่กว้างขวาง จริงๆแล้วมันมันมีมาอย่างต่อเนื่องเอาจริงนะ ธนาธรผมขอพูดตรงๆเนาะ คุณกับผมก็โดนข้อหาล้มเจ้ามาตั้งแต่เป็นนักศึกษาแล้วปะ ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่เราก็แค่ เรียกร้องเขาอะไรนะอะไรไอไอสโลแกนสนทว่าอะไรที่บอกว่าเสมอภาคพลาดอนภาพอะไรนั่นแหละก็แค่นั้นแค่นั้นยังโดนเลยอ่ะ ซึ่งเราไม่ได้คือเราพูดแค่ความเสมอภาคเฉยๆ
เสรีภาพ เสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพ
เสรีภาพ เออแค่นั้นยังโดนเลยอะไรแบบเนี้ย หรือว่าตอนปี อ่ะเดี๋ยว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 อันนี้ต้องขอเล่าแต่ผมอาจจะพูดเร็วเพราะผมกลัวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ปู่จะโกรธ คือปีสองพันเก้ามันคือสองห้าห้าสองผมกลับมาเมืองไทยแล้วก็ จริงๆผมเอ่ยชื่อได้หมดนะผมจำได้หมดว่าตอนนั้นมีใครมารวมหัวกันบ้างเราพยายามที่จะทำเว็บไซต์ เล็กๆเว็บแรกเลยที่รวบรวม รายชื่อเอ้ยไม่ใช่รายชื่อรายคดีของคนที่โดน คุกคามโดน จับกุมด้วยข้อหาหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็อะไรที่ใกล้เคียง แค่นั้นน่ะเรายังกลัวแทบตายทั้งที่มันเป็นข้อมูลที่เรา เอามาจากสื่อต่างๆเอามาจากเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็มาประมวลแล้วก็เรียบเรียงแล้วเอาขึ้นเว็บเท่านั้นเองตอนนั้นใช้ชื่อว่า ไอ แอม Watch แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยคนเดียวที่อยู่นอกประเทศผมกลับมาแป๊บเดียวนะแล้วผมก็ต้องบินกลับไปตอนนั้นผมอยู่ที่มาเลเซียแล้วแล้วแล้วมาเลเซียคุณมันมีเขามีกษัตริย์ตั้งเยอะผมก็กลัวนะ ก็ <laughs> ก็ ผมต้องเป็นคนผมต้องเป็นคนโพสต์เป็นแอดมินเป็นอะไรอ่ะผมใช้อ่ะ ผมตอนใช้ blogspot dot com เนาะสมัครด้วย Gmail นี้ อ้างอิงถึงอีเมลนี้อ้างอิงถึงอีเมลนี้อ้างอิงถึงอีเมลนี้ คือกว่าจะถึงตัวผมอะแล้วผมเปลี่ยน password ทุกสามวันสี่วันอะไรเงี้ยสารพัดก็คือ ถ้าที่ข้อมูลพวกนั้นน่ะไม่ได้น่ากลัวอะไรแล้วก็ ใครนะที่แซวผมเรื่องว่าไอ้เรื่องเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันผมจะเล่าว่า ตอนสมัยเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันอ่ะตอนนั้นผมอยู่ฟิลิปปินส์แล้วมี พี่คนหนึ่งซึ่งแกโดนจับ ติดคุกออกมาแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นแกยังไม่โดนจับแกเขียนไปขอว่าให้ผมช่วยโพสต์อันนี้หน่อย เพราะว่า เขาอยู่เมืองไทยเขากลัว ขอเขาเขาเขาให้เขาให้ login เขามาเลยนะ ก็คือโพสต์โพสต์ในนามเขาแหละไม่ใช่ในนามผมนะ แต่ว่าขอเป็น ไอ พี ต่างประเทศเดี๋ยวเขากลัว อะไรเงี้ย มันคืออะไรรู้ไหมครับมันคือข้อมูลที่ธนาธรเอ่ยก้าวไกลเอ่ยเอาไปอภิปรายในสภาทุกวันนี้แหละคืองบประมาณสถาบันกษัตริย์ ซึ่งมันเป็นมันมันเป็นข้อมูลที่ควรจะเปิดเผยได้ธรรมดาตอนนั้นเรากลัวกันขนาดนั้นอ่ะ ผมก็โพสต์ให้นะแล้วผมใส่ proxy ไปไนจีเรียนู่นน่ะ คือน้องๆอาจจะนึกไม่ออกว่าสมัยนู้นมันเราเรากลัวกันขนาดนั้นเรากลัวจริงเขาอุ้มกันแบบ เราเรากลัวมากแต่เราก็มีความพยายามที่จะทำ อย่างต่อเนื่องมาจนจนถึงทุกวันนี้เมื่อคืนผมก็พูดแล้ววันนี้เดี๋ยวไม่มีใครกล้าพูดผมพูดเองก็ได้ว่า เงื่อนไขสำคัญอันนึงเนี่ย นอกจากว่าการสื่อสารแล้วเนี่ยคือการเปลี่ยนราชการ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าราชการไหนดีหรือไม่ดีนะเราเราเราพูดถึงโครงสร้างแต่ว่า เหตุการณ์ทางการเมืองมากมายเนี่ย เกิดขึ้นในรัชสมัยที่แล้ว หากเราพูดถึงเหตุการณ์ทางการเมืองใดก็ตามเนี่ย มันยากที่จะไม่ถูกดึงไปเชื่อมโยงกับตัว กษัตริย์ ในปัจจุบันขณะนั้นเมื่อเปลี่ยนกษัตริย์ปุ๊บ ว่าตามกฎหมายนะหนึ่งหนึ่งสองไม่คุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยต่อให้โอเคเราอาจจะต้องเสียเวลาไปสู้กว่าจะชนะอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ในฐานะคนที่สนใจแล้วก็ทำงานประวัติศาสตร์อย่างนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องที่เราต้อง ถึงเวลาที่เราแบบจะได้พูดคุยกันเรื่องนี้ถกเถียงคือ เราอาจจะผิดก็ได้นะฝ่ายขวาอาจจะถูกก็ได้แต่ว่ามันมันต้องมันมันต้องมาแบกกันเหมือนที่เอกบอกว่าเรื่องเรื่องที่เราเคยแอบพูดแล้วตอนนี้มันอยู่บนโต๊ะผมก็ใช้คำนี้แหละว่าตอนนี้มันอยู่บนโต๊ะมันขึ้นมาพูดได้แบบ คุณไม่ต้องย้อนไปถึงปีสองพันสิบหรอกไม่ต้องย้อนไปถึงปีห้าสามหรอกย้อนไปแค่สามปีห้าปีที่แล้วเรานึกออกไหมว่าเราจะพูดแบบนี้ได้ตรงนี้ไม่มีทาง ไม่มีทางเลยต่อให้อะต่อให้เทคโนโลยีดีอะ ไม่อะป่านนี้แม่งมันล้อมหมดแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ทำได้อย่างมากสุดที่เขาจะคุกคามเราได้คือตั้งด่านจับแอลกอฮอล์ ตรงนี้ <laughs> เท่านั้นเอง เนี่ยผมก็เลยแบบเอองาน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 ทั้งหมด ไม่ว่าจะ ตอน Grey Red Shirt ที่พูดถึงปีห้าสามและงานตรงนี้ ผมก็ยังอยากอยากจะพูดเหมือนเดิมว่า ประวัติศาสตร์อ่ะ มันต้องมีการบันทึก ด้านหนึ่งเป็นข้อมูลด้านหนึ่งเป็นภาพหรือด้านหนึ่งเป็นดนตรีเป็นอะไรก็ตามเป็นเพลงเป็นบทกวี และทุกชนชั้นต้องมีสิทธิ์ที่จะถูกจดจำ ไม่เฉพาะชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งเด็ดขาด นี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะบอกมาตลอด ส่วนถ้าถาม เมื่อวานก็มีคนถามว่าศิลปะเนี่ย ทำไมเชื่อในศิลปะ ผมรู้สึกว่า หมวกหนึ่งผมก็ทำงานวิชาการด้วยนะผมรู้สึกว่า งานวิชาการเนี่ยให้ข้อมูลให้ความรู้ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะผมยืนยันว่าถ้าเราจะสู้กับอะไรสักอย่างเนี่ย สมมติอ่ะสมมติเราจะสู้กับโรงไฟฟ้าขยะตรงเนี้ยเราก็ต้องมีข้อมูลทางวิชาการเยอะแยะแต่ศิลปะเนี่ยคือสิ่งที่ ทัชใจทำให้เรารู้สึกร่วม อะไรมาก่อนก็ได้แต่ถ้าถ้ายังไม่มีอะไรมาก่อนเนี่ยศิลปะทำให้รู้สึกร่วมก่อน อะไรเงี้ย เอางี้ผมขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งก็คือผมเคยขอทุน ตอนนั้นผมอยู่ฟิลิปปินส์แหละแต่ว่าผมผมนึกอะไรขึ้นมาได้ผมก็เขียนเขียนเขียนไปขอทุนองค์กรหนึ่งที่ไทยแหละว่าเดี๋ยวพอผมกลับไปปุ๊บอะผมขอแค่ไปถ่ายบ้านของผู้เสียชีวิตตอน หกตุลา ถ่ายพ่อแม่เขาอยู่ในบ้านเป็นภาพมุมกว้างอะบ้านละใบบ้านละใบ ไม่มีที่จัดแสดงก็ได้อะขึ้นเว็บ ผมรู้สึกว่ามันมันต้องเกิด impact อะไรสักอย่างว่าเรื่องมันไม่จบแค่เขาตายนะเหมือนทุกวันนี้วีรชนสิบเมษาหรือแม้กระทั่งพฤษภาหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันไม่จบมัน มันมันมีคนอยู่กับความทรมานมีคนอยู่กับ อะไรตลอดเวลาคือ สิ่งเหล่านี้ต้อง ต้องถูกบันทึกประชาชนมีสิทธิ์ที่จะถูกจดจำในทุกอย่าง คือคือทุกคนอ่ะทั้งทั้งทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำอ่ะมีสิทธิ์ที่ถูกจดจำแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ลืมด้วย ครับขอบคุณครับ